สวัสดีค่ะนิดนึงเองนะคะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะ หรือว่าอยากจะมีใบหน้าที่ดูเด็กอ้อๆนะคะ เรียกว่าเด็กกว่าวัยด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยบริเวณใต้ตานะคะร่องแก้ม หรือว่าจะเป็นหน้าผากต่างๆ หรือว่าผิวพรรณดูไม่ชุ่มชื้นดูไม่สดใสเลย อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้แบบตรงจุดนะคะนิดนึงก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วแหละ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาแล้วก็ดูแลแบบครบวงจรเลยนะคะ กับนี่ค่ะ Placenta Gold Premium Set นะคะ อันนี้มาเป็น ห้า ขวด ห้า เซตแบบนี้ แต่ละขวดเนี่ยเขามีคุณสมบัติหรือวิธีการใช้แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวนิดนึงจะมาบอกว่านิดนึงใช้ตัวไหนตอนไหนอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าใครที่บอกว่าเคยรู้จัก Placenta มาแล้วค่ะ ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติดีๆหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของริ้วรอยนะคะ หรือว่าการเติมเต็มผิวให้ดูชุ่มชื่นนะคะ ไม่แห้งกร้าน แล้วก็เรียกว่าทำให้สาวๆเนี่ยมีผิวพรรณที่ดีขึ้น ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติหรือวิธีการใช้ยังไงบ้างค่ะ ค่ะ กับพอล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดนึงก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวแรกค่ะ นี่นะคะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ กับ Placenta Gold Essence Skin นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นโทนเนอร์นั่นเองนะคะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีจุกปั๊มแบบนี้ด้วยนี่นะคะ ก็บีบลงไปนะคะที่บริเวณฝ่ามือนะคะ แล้วก็แตะทาทั่วใบหน้าแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการตบผิวก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเปิดผิวค่ะ ทำให้ผิวนั้นนะคะ พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง สำหรับ Placenta Gold Essence Skin ตัวนี้นะคะ ก็อุดมไปด้วยรกพืชจากพืชธรรมชาตินั่นเองนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังมีทองคำแท้ค่ะ เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะคะ เรียกว่าสาวๆเนี่ยนะคะที่ใช้โทนเนอร์อยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนโทนเนอร์ได้เลย หรือว่าเป็นการตบผิวนะคะ เพื่อเปิดผิวพร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ สร้างความชุ่มชื่นนะคะ กักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นการปลุกผิวให้ตื่นด้วยนะคะ ทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงตัวที่สองกันนะคะ กับนี่ค่ะ Placenta Gold Repair Essence นะคะ ตัวนี้ด้านในก็เป็นจุกปั๊มเช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาช่วยซ่อมแซมค่ะในส่วนที่สึกหรอของผิวนะคะ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติผิวขั้นลึกเลยนะคะ เนื้อเจลหรือว่าเนื้อ essence ของเขาเนี่ยเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนประกอบของรกพืชนะคะ ที่ช่วยในการดูแลแล้วก็ซ่อมแซมผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนด้วยนะคะ ก็ช่วยเติมเต็มค่ะริ้วรอยบริเวณใต้ตาร่องแก้มหรือว่าหน้าผากต่างๆของสาวๆนะคะ จากลึกๆเนี่ยมันก็ค่อยๆตื้นขึ้นแล้วก็ค่อยๆหายไปเลยค่ะ เป็นการเติมเต็มริ้วรอยนะคะ หรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของผิวค่ะ ให้ผิวสาวๆดูสวยกระจ่างแล้วก็เรียกว่าดูเด็กขึ้นด้วยค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนที่สามกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นขวดที่สามด้วยนะคะ กับนี่ Placenta Gold Whitening Cream นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยถ้าจะพูดถึงความขาวกับสาวๆแล้วมันเป็นของคู่กันค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าไม่กระจ่างใสหมองคล้ำดูไม่มีชีวิตชีวา ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็นิดหนึ่งชอบมากด้วยเป็นครีมที่บอกว่าเข้มข้นมากเลยนะ แต่ว่าไม่ทำให้หน้าเนี่ยเหนียวเหนอะหนะรำคาญใจเลยซึมซาบได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะและที่สำคัญมีสารสกัดจากรกพืชนะคะ ช่วยในเรื่องของการปรนนิบัติผิวต่างๆนะคะทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสเป็นการฟื้นฟูผิวด้วยด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำลูกพลัมค่ะ เป็นการช่วยขับสารพิษนะคะ ที่อยู่ในผิวที่อยู่ในหน้าของเราเนี่ยทำให้สาวๆเนี่ยมีผิวขาวกระจ่างใสได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะมีผิวขาวกระจ่างใส หรือว่ามีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำอยู่แล้วก็ตัวนี้ช่วยได้ค่ะกับ Placenta Gold Whitening Cream ค่ะมาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นปัญหาที่หลายคนเนี่ยโหแก้ไม่ตกกันเลยนะคะ กับริ้วรอยรอบดวงตานะคะ หรือว่ารอยหมองคล้ำใต้ตานั่นเองค่ะนิดนึงก็มีปัญหาส่วนนี้นี่แบบโอ้โหแก้ไม่ตกจริงๆค่ะ แต่ว่าพอได้มาเจอตัวนี้นะคะกับนี่ ตัวนี้เลยค่ะ Placenta Gold Lifting Eye Cream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะ นิดนึงใช้มาระยะหนึ่งเนี่ยมันหายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยหมองคล้ำใต้ดวงตา หรือว่าริ้วรอยตีนกาต่างๆนะคะ ก็คือใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยรอยที่มันลึกนะคะ ก็เริ่มตื้นขึ้นแล้วก็จางหายไปค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากวิตามิน อี แบบเข้มข้นนะคะ สารสกัดจากรกพืชและที่สำคัญมีไฮยาลูรอนด้วยนะคะ มันช่วยยกกระชับค่ะให้ตาของเราเนี่ยดูสดใสดูเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มพลังความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ และที่สำคัญค่ะริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันเริ่มจางหายไป แล้วก็เรียกว่าดวงตาของเราก็กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วในการบำรุงนะคะกับนี่ค่ะขวดใหญ่ของเราอีกแล้วนะคะกับ Placenta Gold Emulsion นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นการรวมนะคะเกี่ยวกับสารสกัดจากธรรมชาติแบบเข้มข้นมาไว้ในขวดเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเอา essence จากรกพืชนะคะ jojoba oil ค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำลูกพลัมนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ ที่บอกว่าแห้งเสียแห้งกร้านต่างๆค่ะให้กลับมาชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เป็นการเติมน้ำกักเก็บผิวความชุ่มชื้นให้สาวๆอีกด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะทั้ง ห้า ตัวของนิดนึงเนี่ยมันตอบโจทย์ค่ะเซตเดียวเอาอยู่นะคะกับนี่เลยนะคะ Placenta Gold Premium Set นั่นเองค่ะ ลองหามาใช้ดูนะคะสาวๆรับรองเลยค่ะว่าผิวขาวกระจ่างใสริ้วรอยต่างๆรวมไปถึงหน้าดูเด็กกว่าวัยด้วยค่ะ